Lay Low ไอศครีมเป็นไอศครีมแคลอรี่ต่ำ น้ำตาลต่ำครับ เหมาะสำหรับผู้สูงวัย และคนที่ชอบออกกำลังกายคุมแคลอรี่ครับ เราเป็นไอศครีมโฮมเมดไม่ใช้สารแต่งกลิ่น ไม่ใช้สารแต่งรสทำมาจากธรรมชาติ เป็นวัตถุดิบออร์แกนิกทั้งหมดครับ ตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศอะครับผมเป็นคนชอบออกกำลังกายมากๆ แต่ว่าเวลาออกกำลังกายและคุมอาหารเยอะๆเนี่ยเราก็จะอยากทานของหวาน แล้วเราก็ไปเจอไอศครีมแบรนด์หนึ่งที่แคลอรี่ต่ำครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเราก็ซื้อมาทาน แล้วพอเรากลับมาที่ไทยเราก็คิดว่าเฮ้ยอันนี้มันดี จนเราไปทำ research เกี่ยวกับแบรนด์แบรนด์นี้มาว่ามันคือแบรนด์อะไร มันทำธุรกิจยังไง ถ้าเราเอามาทำเองบ้างในประเทศไทย เพราะตอนนั้นประเทศไทยไม่มีครับ ไม่ได้นำเข้าแบรนด์แบรนด์นี้ด้วยซ้ำผมมาโชคดีที่ไปรู้จักกับ partner ที่เป็นเชฟเขาว่าต้องการจะเปิดร้านอาหาร ผมก็เสนอไอเดียว่าเฮ้ยมันมีไอศครีมแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ earning แล้วก็ growth เขาดีมาก ๆ คือเติบโตดีมาก ๆ ในระยะ ห้าถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมา ก็ชวนกันเข้ามาทำก็เริ่มทำครับ ขั้นแรกที่สุดเลยนะครับ เราก็เริ่มทำทุกอย่างในกระดาษ ตั้งแต่วิเคราะห์ข้อมูล คิดหา feasibility ความเป็นไปได้ ทุกอย่างจะอยู่ในกระดาษทั้งหมด ใช้เวลาตรงนี้นานมากครับ ใช้เวลาทำตรงนี้ไปเรื่อยๆ ค่อยๆ เขียน ค่อยๆ sketch ไอเดียขึ้นมา ถ้าในส่วนของ product ก็เริ่ม sketch สูตรออกมาว่าไอศครีมต้องมีกี่รส หวานทางนี้กี่รส ช็อกโกแลตกี่รส เปรี้ยวกี่รส ความเป็นไปได้ในการทำธุรกิจ ลูกค้ามีไหม target segment คือใคร อย่างเงี้ย ขายช่องทางไหน ติดต่อตรงนู้นตรงนี้ยังไง คิดทุกอย่างในกระดาษ เจ๊งในกระดาษให้เยอะที่สุดครับ พยายามเจ๊งเงินจริงให้น้อยที่สุด พอ step ต่อมาผมก็เริ่ม test product ว่ามันทำได้จริงไหมในขั้นแรกๆครับ พอมันเริ่มทำได้แล้วเราก็ค่อยๆออกไปสู่สาธารณะมากขึ้น ออก pop up ก่อนครับ pop up เนี่ยผมว่าช่วงแรกๆในการทำ test product นะ pop up ดีมากนะครับ ไปในหลาย ๆ ที่ เพราะแต่ละที่มีกลุ่มลูกค้าไม่เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวมันจะไปเจอว่าขายที่ไหนขายใครขายอะไรยังไง คือเราทำทีละ step อะครับ เรามองว่าแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์ที่เป็น low calorie ที่อยู่คู่คนไทยไป ทีนี้เราก็จะเริ่มขยายเริ่มอะไรอย่างเงี้ยในทิศทางว่าเออถ้าอันนี้มันมีโอกาสเราก็เริ่มทำค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำระยะเวลาที่ผมคิดเอาไว้อะมันเร็วกว่านี้ มันจะมีปัญหาต่างๆ ที่ตามมาในแต่ละระยะเวลาทำให้เราไปช้าช้า ช้าช้าอย่างเช่นว่าผมอ่ะควรจะทำอันนี้เสร็จตั้งแต่ปีที่แล้ว ผมควรจะเปิดอันนี้คริสต์มาสที่แล้ว อย่างนี้เลยดีกว่า ผมมีปัญหาเรื่องงานก่อสร้าง เขาจะถามว่าทำไมผมไม่ไปเช่าที่เขา ทำเพราะมันต้องใช้เงินครับ ยอมรับเรื่องนี้เลยว่า ถ้าคุณทำไม่เป็น แล้วคุณกล้าลงเงินเยอะ มีความเสี่ยงครับ คือเงินหมดคุณอาจจะมีเงินฉีด เงิน backup เงินสำรองอะไรขึ้นมา แต่สำหรับคนที่มันมีจำกัดหมดปุ๊บ ไม่รู้จะไปยังไงต่อ คือผมตั้งโจทย์ที่นี่ไว้เลยนะครับว่า test ดูว่าทำแบบนี้ขายได้ไหม ถ้าอยู่ในที่แบบนี้แล้วผมขายได้ ผมไปวางที่ไหนผมก็ขายได้ มันไม่เหมือนกับคาเฟ่ติดรถไฟฟ้านะครับ ผมตั้งโจทย์นี้เอาไว้ แล้ววันที่ผมทำโจทย์นี้ขึ้นมา เราก็จะทำไว้เผื่อ สมมุติว่าผมทำแล้วมันไม่รอด ผมก็ต้องหาอย่างอื่นทำ มันก็เลยเป็นดีไซน์ ดีไซน์ร้านแบบกึ่งๆทำอย่างอื่นได้ คือเหลือทางรอดให้ตัวเองนิดหนึ่ง ผมคิดว่าอย่างนี้ครับ ด้วยความที่มันเป็นเพื่อสุขภาพครับ กับเทรนด์ผู้สูงอายุ มีความเป็นไปได้ว่ามันจะโตขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆปีครับ ที่บ้านผมก็พูดเรื่องผู้สูงอายุเยอะมาหลายปีแล้วครับ ว่าหลังจากนี้ประเทศไทยจะเหมือนญี่ปุ่น ผู้สูงอายุเยอะเด็กเกิดใหม่น้อย จนเนี่ยพอเปิดร้านเข้ามาผมเริ่มเห็นผู้สูงอายุเยอะ พาลูกพาหลานจูงกันเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ผมก็คิดว่าเออมันมีตลาดเนี้ยมันมีความเป็นไปได้ ผมคิดว่าแรกๆเนี่ย ลงแรงให้เยอะครับ แล้วก็ลงทุนให้น้อยครับ ศึกษาให้มากครับ ที่สำคัญเลยในการทำธุรกิจเริ่มต้นทำธุรกิจคือ growth mindset นะครับ คือเรียนรู้ครับ แล้วก็ยอมรับฟัง feedback ครับ พัฒนา ตรงนี้มากกว่าครับ